สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวตัวแอปที่ชื่อว่า ledscroller ครับ คือช่วงนี้จะเป็นแบบว่ามีการแข่งขันเชียร์กีฬาสีหรือว่าเราไว้ทำป้ายไฟครับ เป็นแอปที่ว่า ทำป้ายไฟโชว์อ่ะ เดี๋ยวให้ดูกันว่าเป็นยังไง นี่ครับ เข้าไป ใน Google เลย Play Store แล้วก็ไปพิมพ์ว่า ledscroller นี่ครับ พอเปิดขึ้นมาก็มันจะเป็นอย่างนี้ครับ เราก็เข้าไปติดตั้งได้เลยครับ แอปมันก็จะเป็นแนวนี้ครับ แนวเป็นแบบว่าข้อความวิ่งอ่ะ แล้วเราก็อยากจะเขียนอะไรไปก็ได้ครับ มันเป็นป้ายไฟอ่ะ แต่ว่าใช้มือถือในการทำอ่ะ แอปนี้ดีนะ ได้รับความนิยมเยอะมาก แล้วก็ คนโหลดกันเยอะมากเลย เหมาะสำหรับเอาไว้เชียร์บอลนะครับ ไว้เชียร์บอลไว้ชูป้าย เช่นนี่ผมพิมพ์เลย รักลุงตู่ <laughs> เอ้ยเรารักลุงตู่ดีกว่าจะได้หลายคนเรา รักลุงตู่เลยครับ นี่ครับ เช่นเราจะพิมพ์ว่าเรารักลุงตู่นะ นี่ครับ เราพิมพ์ว่าเรารักลุงตู่ครับ โดยตัวแอปมันก็จะสามารถ ที่ว่าจะเลือกสีเลือกอะไรได้ครับ นี่เราจะเอาไฟสีเหลืองไปเลยได้ร้อนแรงครับ นี่ครับ สีเหลืองได้เหมาะกับการเป็นสลิ่มเลยครับ นี่ครับ แล้วเราก็สามารถ กำหนด ตัวเล็กตัวใหญ่ได้ครับ นี่ครับ แต่ว่ามันวิ่งเร็วไปหน่อยใช่ไหมเราจะให้มันวิ่งช้าๆก็ได้ นี่ครับ เรารักลุงตู่ เอ้ย เขียนผิดนี่หว่า ลุงตู่เฉยเลย ไม่เป็นไรครับ เราเขียนลุงตู่ก็ได้ เช่นอย่างนี้ ที่จริงมันสามารถพิมพ์เป็นสัญลักษณ์อะไรกันน่าจะได้นะ นี่ครับ <laughs> เราพิมพ์เป็นสัญลักษณ์หน้ายิ้มไปด้วยก็ได้ หรือว่าจะหัวใจ อย่างนี้ก็ได้ครับ แล้วก็ background ข้างหลังก็สามารถทำได้เช่นกัน background เราก็เลือกได้ครับ จะเป็น background แดง background ขาวก็ได้ นี่ background ขาวไป ตัวหนังสือถ้ามองไม่เห็นเลย เหลืองเกิน งั้นเราเอา background ดำออกน้ำตาลน้ำตาลแล้วกัน แล้วก็ฟอนต์ให้มันเป็น ลองสีอื่นบ้างสีฟ้ามั่ง นี่ครับ ก็ทำได้หมดครับ แล้วก็มันจะมีปุ่มคำว่า start ครับ ถ้าเรากด start ปุ๊บ มันจะเป็นเต็มหน้าจอครับ เป็นไง ทีนี้เราก็เอาไว้โชว์ได้แหละครับ นี่เป็นป้ายไฟครับ เรารักลุงตู่ <laughs> เหี้ยเอ้ยแม่งลุงตู่ อย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละ ไปหาโหลดกันได้ครับ ผมไม่แน่ใจว่าใน iPhone จะมีไหมนะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นสำหรับของ Android ครับ Android มันมีอยู่ ก็ยังไงก็ไปโหลดใช้กัน ก็เดี๋ยวผมจะลองรีวิวอะไรอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วกันครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำลำโพงเลย เดี๋ยวค่อยกลับมาทำใหม่กำลังบ้านรถไฟฟ้าอยู่ตอนนี้กำลังวิจัยรถไฟฟ้าอยู่ครับ ตอนนี้ก็เลยยังไม่ได้ทำคลิปลำโพงครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับ สวัสดีครับผม